สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเสื้อมาประชาสัมพันธ์นะครับ ตัวนี้เป็น limited จากบริษัท
TIGA
นะครับ ซึ่งผลิตแค่
300 ตัวในไทย
ใช่300 ตัวในไทยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับของ Hasbro นะครับ นี่จะมีด้วยกันกี่ไซส์
สองไซส์
2 ไซส์นะครับ จะเป็นไซส์เด็ก นี่อันนี้เป็นไซส์เด็กนะครับ เป็น free size เด็กอกกว้าง 32 นิ้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ลายสวยมาก แล้วก็มีป้าย tag น่ารักมากเลยนี่นะครับ โอเค แล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่นะครับ อันนี้รอบอก 40 นะครับ ลายน่ารักมากเลย ในลายมีตัวอะไรบ้าง
มี Rainbow Dash พิงกี้พาย
Rainbow Dash
Spike แล้วก็ Twilight Sparkle
Twilight นี่ ลายน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ นี่ อันนี้อก 40 นะครับ ถ้าเกิดน้องๆสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่
Facebook
Facebook แล้วก็ Instagram ของ
PonyTHShop
ใช่แล้วนะครับน้องๆ นี่
มีทรงโพนี่ด้วย
มีธงโพนี่ด้วย นี่ธงโพนี่ เหมือนแบบไอเนี้ย มันจะมีแบบตอนหนึ่งที่พวก Cutie Mark Crusader เขาต้องไปโบกธงของโพนี่วิวดูอย่างภาค 4เดี๋ยวต้องไปหาดูต้องไปหาดูนะ นี่ ก็ช่วงปิดเทอมแล้วนะครับ น้องๆ นอกจากจะเล่นตุ๊กตาดูการ์ตูนแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะครับ เหมือนน้องเมเล่นะครับ ได้ข่าวว่าน้องเมเล่ได้คะแนนเต็มหลายวิชาด้วย ได้คะแนนเต็มวิชาอะไรบ้างเอ่ย
วิชา Chinese และก็วิชา Science Social
นี่ได้เต็มทั้ง3วิชาแน่เก่งมากๆเลยนะครับ น้องๆก็อย่าลืมตั้งใจอ่านหนังสือด้วย แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยเนาะโอเค วันนี้เราไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PonyTHShop Official TV ด้วยนะครับ